เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข ห้าสอง
มาอีกหนึ่งเรื่องไปเลือกหรือเปล่า ชื่อทะเบียนอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดหรือเปล่า
ใช
นายกอบต่บ้าได้ไปไหม
ติด
อ๋อไม่ได้ไป
ติดค่ะ
ก็เห็นเขาว่ารถติดแบบทุกคนอยากเลือกตั้งทุกคนแบบแห่แหน
ติดจริง
เอ่อกับภูมิลำเนากันนะคะ
ๆเจ๊ได้ไปเลือกปะ
ฉันอยู่กรุงเทพเออก็เลยก็ตอนแรกงงอยู่เหมือนกันเดี๋ยวนะกรุงเทพมีอบตไหมฉันต้องไปเลือก
อ๋อใช่ ไม่ได้ไป ใช่ไหมหนูก็เคยคิดนะเฮ้ยหรือว่าแบบเป็นตัวแทนเขตอะไรอย่างงี้ป่ะหรือยังไงเขาต้องเลือกยังไงแต่ว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ เออ ไม่น่ามีไม่มีเนาะคุณผู้ชมเม้นบอกกันหน่อยนะคะอันนี้คือไม่มีความรู้เรื่อง
มีมา เราก็ไม่ได้เลือกก็ผ่านมาแล้ว
การเมือง เราก็ไม่ได้เลือกก็ผ่านมาแล้วนะคะแต่ว่าใครที่ไม่ได้ไปอาจจะส่งเรื่องต่อได้ว่าเออติดขัดอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ส่งไปได้นะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะมี ค่ะ
ที่พูดถึงเนี่ยก็คือว่ามีหลายคนก็เดินทางไปเลือกตั้งกันแล้วก็ได้ผลออกมาแล้วว่าอย่างบางที่ก็มีความแบบผิดคาดพลิกล็อกใครที่แบบเป็นตัวเต็งอยู่ครองตำแหน่งมานานมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
โดนล่มก็มีนะคะโดนล้มด้วยแบบม้ามืดก็มีซึ่งล่าสุดคุณโหน่งชะชะช่าก็เป็นอีกหนึ่งคนไปเลือกตั้งเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ถ่ายรูปตัวเองไปเลยสิคะพร้อมกับบัตรประชาชน
อ่า
แล้วก็แคปชั่นว่าผมมีสิทธิ์ที่จะเลือกเข้าใจนะแต่มันชัดมันเจนอันนี้คือเราเบอร์ทางรายการเราเป็นคนเบอร์นะแต่ตอนพี่โหน่งโพสต์พี่โหน่งอาจจะลืมเบอร์อาจจะรีบ
อ่า ข้อมูลต่างๆแน่นไปหมด
แล้วจับสลิมจ้ะ
อ่านั่นไงให้เห็นไงโชว์บัตรไง
คือคือปกติ คือปกติเวลาเราถือบัตรอะเนาะเราก็กลัวล่วงอะไรเงี้ยพี่แกก็แหม
ปิด เอาจริงเราเปิดแค่รูปเราจริงข้อมูลอ่ะชื่อเชิดที่อยู่เราปิดอ่ะ
ไม่ ปิดปิดแค่รูป
อ๋ออ๋อเหรอ
อาย
เอาเราต้องเปิดรูปเอาเหรอ
เออรูปฉันไม่สวยไงบัตรประชาชนอะแสดงว่ารูปน้องสวยใช่ไหม
อ๋อ
เออคือทีนี้แหละคนก็
เออ
แห่แหนคอมเมนต์เพราะว่าเป็นห่วง
เป็นห่วงแหละ
ข้อมูลมันครบหมดเลยไอ้ที่ยงที่อยู่อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่อาจจะเป็นที่อยู่ภูมิลำเนานู่นนี่แต่เลขสิบสามหลักคุณผู้ชมมันเป็นเลขที่สำคัญมากๆเพราะว่า
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เอาแบบที่ใกล้ตัวที่มีความรู้เลยนะ
ค่ะ
สรรพสามิตสรรพากร
อ่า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 
แค่ คีย์เลขสิบสามหลักก็คือจะรู้เลยว่าเรามีรายรับรายจ่ายอะไรยังไง
อื
อันนี้ก็คือน่ากลัวแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาไปทำอะไรอย่างอื่นล่ะพี่เคยมีอย่างแบบเราเป็นฟรีแลนซ์พิธีกรฟรีแลนซ์เราบางทีเราไปแบบรับอีเวนต์เราจำไม่ได้หรอกใบหักภาษีได้บ้างไม่ได้บ้าง
ม ค่ะ อืมอาจจะ
ใช่แต่อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จะมีใบมาที่บ้าน
อืม
ว่าเออดิฉันนางสาวครุสุดาวันมาเนี่ยมีงานนี้แล้วหักภาษีไปแล้วซึ่งข้อเสียของเราก็คืออะไรถ้าเกิดว่าข้อเออรายได้เราเกินฐานที่มันจะต้องเป็นนะฝนเราจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มเนี่ย
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ฉันก็เป็นทุกข์เป็นร้อนและฉันจำได้ว่าว้ายราคานี้ฉันไม่เคยรับเพราะว่าสามแสนไม่เคยได้
อ่า เออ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 แล้วยังไง
<laughs> ก็ต้อง วุ่นวายหน่อยคือหนึ่งก็ไปแจ้งความก่อน
อืม ค่ะ
เขาก็จะลงว่ารายรับเนี้ยไม่ใช่ของไม่ใช่ของคารุสุดานะนู่นนี่นั่นนะตำรวจก็เขียนร่างไปเสร็จแล้วเราก็ต้องติดต่อเอ่อสรรพากรต้นทางนั้นๆเพราะเขาจะมีที่อยู่ของเขาบริษัทเขา
อื ม ค่ะ อื
เออว่าให้แบบลบประวัติหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีใบแจ้งความรายได้นี้ไม่ใช่ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม
ก็วุ่นวายหน่อยเพราะฉะนั้นอย่างฟรีแลนซ์อย่างเราอย่างเงี้ยถ้าถ้าดูแลสิทธิ์ตัวเองได้ดูแลก็ดีเพราะฉะนั้นเราจะเตือนว่าถ้าสิบสามหลักของพี่โหน่งเนี่ยคนก็มาเมนว่าเลขบัตรประชาชนชัดมากเกรงว่าจะเอาเลขไปทำไม่ดีนะพี่เห็นเลขบัตรชัดมากอันตรายลุงโหน่งยังเห็นเลขบัตรอยู่อันตรายครับระวังหน่อยพี่โหน่งยังเห็นเลขบัตรอยู่นะครับลบดีกว่า
ค่ะ อืม อืม อืมก็จริงเป็นห่วง
ซึ่ง แกอาจจะไม่รู้จักเอ่อ
ค่ะ
อย่างเราเวลาจะโพสแอปแอปแอปลบอะ
ใช่อะ
หรือว่าแบบขีดค่าอะไรเงี้ย
ขีดค่าขีดค่าเราต้องเบลอนะ
อืมอืมแก
นะคะ
แกอาจจะลืมรีบ
หรือเออ
หรือไม่แน่แกอาจจะ เหนือกว่าเราคือใส่เลขปลอมไปแล้ว
ไม่นะหนูว่าไม่ขนาดนั้นหรอก
ตัดต่อเป็นเลขปลอมในบัตร
ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่หน่งนะจะไม่ค่อยมีเวลาทำขนาดนั้นหรอก
ตอนนี้น่าจะลบไปแล้วนะ
น่าจะนั่นแหละเพราะว่าโดนมาแบบว่าอ่าทักทายมาเตือนแล้วค่ะก็น่าจะลบไปแล้วนะเพราะเลือกตั้งก็เสร็จไปแล้วเนาะ
อืมอืม ค่ะ อืม ใช่
นะ